สวัสดีเช้าวันใหม่ที่หกจ้า อืม ดูอากาศเช้าวันนี้ เห็นจะอากาศดีเนาะ มีแดดอยู่ทางนู้น ทางนู้นอ่ะ อืม เห็นไหม หลังต้นไม้นู่นน่ะ เพราะความที่ต้นไม้เยอะก็เลยร่มรื่นเนาะ แต่อาหารเช้ามาแล้วจ้ะ ไปดูอาหารเช้ากันดีกว่า จากของน้าเนี่ยเป็นข้าวต้มไก่เนาะ เหมือนเดิมเลย อืม แล้วก็พอดีว่าเดนิสเนี่ยเขาทำกาแฟเย็นเอาไว้ให้เมื่อวานเนาะ ก็เลย เออลองน้าไม่ได้รู้ไงว่าเขามีที่ทำน้ำแข็ง อืม ก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวทำน้ำแข็งเอาไว้เดนิสเขาทำน้ำแข็งไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ชงกาแฟเย็นทิ้งเอาไว้อยู่ในตู้เย็นเนาะ พอมาตอนเช้าก็คือแค่มาใส่น้ำแข็งก็ใช้ได้เลย ของเดนิสเขาวันนี้เขาสั่งเป็น American breakfast จ้ะ เพราะความที่ว่าจะเป็นอาหารเช้าที่เป็นเดิมๆเนาะ ก็เลยไม่ต้องชิมกันนาน <laughs> เอาแค่คำสองคำก็พอ แล้วมันก็จะเป็นขนมปังปิ้งมา ซึ่งน้าเนี่ยทาเนยไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้
Mm. Papaya också.
อืม
Nej.
อืม
Melon.
ไม่รู้อืมแล้วเมื่อคืนนะ หลับดีอยู่นะ แต่เหมือนไม่หลับยังไงไม่รู้อ่ะ อืม
Ja, men det är för att det är så hårda sängar.
อืม เออ
Man känner, man känner sig inte utvilad riktigt.
ที่นอนอ่ะ ลืมบอกไปนะว่าที่นอนอ่ะแข็งมาก นอนเดนนิสเนี่ยนอนนอนแบบนอนหงายหลัง นอนหงายอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะน้าเองเนี่ยเป็นคนนอนคว่ำเนาะ ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม อืมอืมวันนี้จริงๆแล้วนะสั่งไอ้นี่ไปนะ สั่งเพิ่มแบบว่าเรียกร้องเพิ่มแต่ไม่ได้ แต่ก็เขียนเขียนไปเผื่อได้ไงปาตั้งโกนะก็จะอยากกินแบบว่าข้าวต้มปาตั้งโกกาแฟอะไรอย่างนี้ อืม สรุปไม่ได้จ้ะอืมแต่แดกาแฟเย็นที่เดนนิสชงให้เนี่ยอร่อยอยู่นะ Vill du smaka? Gott faktiskt.
Mm.
อืมแล้ววันนี้ก็วันเสาร์ที่หกแล้ว
Mm.
เข้าวันที่สี่แล้วไหม เออวันที่สี่แหละ ของการกักตัวเนาะ อืม แต่ทำไมวะ ทำไมเขาไม่นับวัน ทำไมไม่นับวันวันที่ลงเครื่องมาถึงวันแรกให้เป็นวันที่หนึ่งเลย แล้วก็บอกว่ากักตัวสิบห้าคืนสิบหกวัน มันจะแบบว่านับง่ายๆไงแล้วแบบว่าเออวันแรกที่มาถึงนับเป็นวันที่ศูนย์ นับให้งง เพราะจริงๆแล้วนะอยู่เมืองไทยมาเนี่ย จนห้าวันแล้วเนี่ย วันเนี้ยเข้าวันที่ห้า แต่วันที่สี่ของการกักตัว อืมยังไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันมื้อถัดไปจ้า เขามาเคาะประตูเรียกแล้ว อาหารมาจ้ะ
Jag ser du har soppa här.
มาดูกันว่าได้อะไร อ่า ของเดนิส ของเขาชื่อเมนู chicken Vienna นะจ๊ะ ก็จะเป็นเหมือนไก่ชุบแป้งทอดแหละ แล้วก็มีมันฝรั่งมาให้ แล้วก็มีผักลวกมาเนาะ แล้วก็เป็น เอ่อ dressing น่าจะเป็น วีเตอร์
Jag tror majonnäs.
ใช่ไหมหรือว่ามายองเนสเออ dressing อะไรไม่รู้ แล้วเขาก็มี ketchup มาให้เนาะ
Jag ska lukta.
ส่วนของน้านั้น เป็นข้าวผัดทะเลจ้ะ ไข่ดาว แล้วก็มีต้มยำเห็ด นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวไปชิมกัน อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกันจ้ะ เดนนิสเขาก็เริ่มกินของเขาแล้วนะ ของเขาเขาก็บอกว่าอร่อย มื้อนี้เขาถูกใจของเขาอยู่นะ เอาเปิดไม่ออกซะงั้น อืม น้าเนี่ย เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายก่อนมื้อเย็นน้าจะออกกำลังกายเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการที่เปลืองชุดมากมาย เลยใส่ชุดออกกำลังกายเตรียมตัวเอาไว้เลย เพราะว่าอยู่นี่ ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยน้ายังไม่ได้ซักผ้าเลย เขาไม่มีพวกแฟบหรือว่าอะไรพวกนี้ให้นะจ๊ะ แต่น้าเนี่ยสั่งให้ลูกชายว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ผลตรวจโควิดรอบแรกมาเนี่ย เดี๋ยวจะให้เขาซื้อพวกผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรมาให้ จะได้ซักผ้าบ้างนะ ที่ตากผ้าอะไรเขาก็ไม่มีให้นะจ๊ะ แต่น้าว่าจะซักอะไรที่มันซักง่ายๆ พวกชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกเสื้อผ้าที่บางๆหน่อย เดี๋ยวก็ค่อยตากแอร์เอาอ่ะชิมข้าวผัดน้าใส่ น้าเนี่ยราดแต่บีบมะนาวลงไปแล้วเนาะ แล้วก็ราดน้ำปลาลงไปแล้วข้าวผัดเนี่ยรสชาติเหมือนทั่วไปเนาะ อร่อยแบบพอดีพอดีกลางๆ แล้วอย่างที่น้าบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆเนาะว่าเอ่อพวกเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกหมูหรือว่าไก่เขาจะลวกมาแล้วก็วางไว้ข้างบน เพราะน้าคิดว่าเขาคงผัดข้าวรวมทีเดียว แล้วก็ใครที่สั่งข้าวผัดหมูก็เอาหมูลวกวางไว้ ใครสั่งข้าวผัดไก่ก็เอาไก่ลวกวางเหนือข้าวไว้โดยที่ไม่ต้องเอาข้าวไปผัดรวมกันกับหมูกับไก่แบบที่เราเคยชิน ชิมต้มยำเห็ดกัน ต้มยำเห็ดรสชาติดีเลย มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย มีคนทางอื่น มีคนอื่นๆที่กักตัวอยู่บ้างไหมจ๊ะที่ดูคลิปของน้าอะไรเงี้ย ถ้ามีบอกเล่ากันบ้างสิว่าอยู่ทางโน้นน่ะ กินอะไรกัน Du ätit färdigt?
Mm.
หืม
Mm. Vad sa du?
Är det färdigt redan?
Nej, jag har inte ätit färdigt.
อืม
Nej, nej, det var mycket. Det är knappt så jag orkar då.
อืม ถามเดี๋ยวนี้ว่าเธอกินเสร็จแล้วเหรอบอกยัง แล้วพรุ่งนี้วันที่เจ็ด พรุ่งนี้ได้ตรวจโควิดรอบแรกแล้วจ้ะ ตอนนี้เขายังไม่ได้โทรมาบอกทีนะ ว่าเขาจะนัดตอนกี่โมง อ่ะ เดี๋ยวน้าขอตัวไปกินมื้อเที่ยงของน้าก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันมื้อเย็นจ้ะ อาหารมื้อเย็นมาแล้วจ้ะ เป็นไก่กับเอ่อ pepper sauce มั้ง แล้วก็ mashed potato ผักต้มนะรสผักลวก แล้วก็มีสลัดผักกับเอ่อ dressing จ้ะ น่ากินอยู่มื้อเย็น มาชิมกันจ้ะ เอาลืมแกะน้ำจิ้ม dressing เนี่ย โอเคดูดิ
Jo, jag tvättade händerna. Jag bara, jag bara tänkte på om jag tvättade händerna. Jag gjorde det. Jag var ju på toa.
อืม
Mm. Mycket plast som man kastar.
เออ กล่องกระดาษเยอะ เอ๊ะ กล่องกระดาษว่ะ กล่องพลาสติกเยอะมากเลยนะ ที่เขาใส่อาหารวันละสามมื้อ บางมื้อสองกล่อง ถุงพลาสติกอีก โน่นนี่นั่นเนาะ ชิมเลยไก่ว่าเป็นยังไง
Det är som någon löksås här.
หืม Pepparsås
Ja, men det är nog lök i också. Är det okej eller?
ไม่รู้ว่าอร่อยดี
Jag vet inte om det är gott.
อืมออกเค็มๆอยู่แล้วอ่ะ
Ja.
อืม อร่อยดีจ้ะ จะออกเอ่อเค็มๆหน่อยนะ แต่ไม่ใช่แบบเค็มแบบกินไม่ได้นะ คือมันมีรสชาติไม่ใช่แบบจืดชืดน่ะ ก็เลยว่าเอออร่อยดี แล้วนี่ <coughs> ใส่ชุดออกกำลังกายเตรียมตั้งแต่ตอนเที่ยงอย่างที่บอกไป แล้วเป็นไงจ๊ะ กินมื้อเที่ยงเสร็จหลับจ้า เพิ่งตื่น เมื่อตอนสักสี่โมงครึ่งนี่เอง ไงนี่บอกเธอสี่โมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวมื้อเย็นใกล้จะมาแล้วนะ บอกเอ้า ยังไม่ได้วัดความไงวัดอุณหภูมิส่งไปให้คุณพยาบาลเขาเลย เสร็จพอเปิดเข้าไปในไลน์เขาส่งเป็นสติ๊กเกอร์นะแต่แบบแอบแบบเงื้อว่าเงียบหายไปหรืออะไรอย่างงี้ เลยรีบวัดส่งไปให้เขาแล้วบอก ขอโทษค่ะพอดีหลับ <laughs> เพราะปกติเนี่ยพอสี่โมงเป๊ะนะ ส่งเป๊ะเหมือนกันนะ อืม เขินเลย <laughs> ไม่หรอกหมายว่าทีหลังจะใส่เตรียมไว้ไง ใส่ใส่เตรียมไว้กะว่าเดี๋ยวออกกำลังกายเต็มที่ <coughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกหลัง หลังมื้อเย็นก็ได้ Vad tycker du om maten då?
Mm. Mm, gott.
Mm.
Det smakar ofta bra allting tycker jag.
Mm. Jag sa det ju gott.
Enkel mat men sma- smaken är bra.
Mm. แล้วนี่เป็นน้ำมูกฟุบฟิตฟุบฟิตน้าแพ้เกสรต้นไม้อยู่หน้าห้องเนี่ย เพราะวันไหนที่น้ากิน กินยาแก้แพ้ที่น้าเอามานะ ปกติดีทุกอย่างเลย เมื่อไหร่ที่ไม่กินโอ้โหน้ำมูกไหลจาม เหมือนแบบสักสากคอคันคันคอไงไม่รู้ แล้วยาก็ดันเอามาน้อยไง เพราะคิดว่าตัวเองไม่เคยแพ้อะไรเลยที่ตอนมาเมืองไทยเนาะ คิดผิดมาก
Kanske kvalster också.
อืม
Det är inte säkert att det är utifrån.
อืม หรืออาจจะเป็นไรฝุ่นด้วย เดนนิสว่านะ อืม เพราะว่าก็คันด้วย คือหลายๆอย่าง เดี๋ยวนะว่าจะ เอ่อ เขียนไปถามคุณพยาบาลซะหน่อยว่าเขามียาแก้แพ้ตัวที่น้ามีมาไหม เพราะบางทีที่เวลาน้าแพ้หนักมากๆเนี่ย ร่างกายมัน <coughs> ปรับเปลี่ยนซะ คือเหมือนยังไงอะ พอเมื่อไหร่ที่น้าแพ้มากๆเดี๋ยวน้าไข้ขึ้นด้วยไง กลัวเขาคิดว่าเป็นโควิดซะงั้น อืม มันหลายอย่าง มันไม่ใช่แบบว่าแพ้แล้วคือแบบว่าบวมหรืออะไรเหมือนอย่างคนอื่นๆเขา เวลาน้าแพ้น่ะน้าไข้ขึ้นด้วย แบบสามแปดเลยแหละ อ่ะ เดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ